ค่ะก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะ ก็ในส่วนของตัวเองวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับ Rebirth of CETP Inhibitor นะคะ outline ที่จะพูดทั้งหมดในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็จะพูดถึง classification ของ lipid นะคะ อันที่ 2 จะพูดเกี่ยวกับ lipid metabolism นะคะ อันที่ 3 จะพูดเกี่ยวกับตัวยาวันนี้นะคะ CETP inhibitor แล้วก็พระเอกหรือว่านางเอกในวันนี้นะคะ obicetrapib นะคะ คือตัวยาอะไรเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะมาค่อย พูดไปถึงแต่ละขั้นนะคะ อันแรกก่อนนะคะเรามาทำความรู้จักกับตัวไลโปโปรตีนนะคะ ไขมันที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปแบบเป็นไลโปโปรตีนนะคะ ก็คือถ้าสมมติดูและรายละเอียดตรงกลางนะคะ ตรงคอของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวกไตรกลีเซอไรด์นะคะหรือว่าเป็นพวกเป็น cholesteryl ester นะคะ แล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเป็น ฟอสโฟไลปิดมีฟรีคอเลสเตอรอลอยู่ แล้วก็จะมีลักษณะของอะโปโปรตีนต่างๆนะคะ คราวนี้เนี่ย classification ของ lipid นะคะ ณ ปัจจุบันมันมีตัวอะไรบ้างนะคะ ที่เราต้องรู้จักมันนะคะ อันแรกก็คือตัวถ้าสมมติว่าเป็น ไลโปโปรตีนที่มีขนาดใหญ่สุดนะคะ แล้วก็มีความหนาแน่นน้อยสุดก็จะเป็นตัวที่เป็นเรียกว่าไคโลไมครอนนะคะ ไคโลไมครอนเนี่ยถ้าสมมติว่าดูส่วนประกอบจากในภาพนะคะ จะเห็นว่าลักษณะไขมันของเขาที่เป็นส่วนประกอบหลักๆ ก็คือจะเป็นไตรกลีเซอไรด์ rich นะคะ แล้วก็ ตัว marker ที่สำคัญของไคโลไมครอนก็คือจะเป็น ApoB48 นะคะ ในขณะที่ถ้าสมมติว่าเป็นไคโลไมครอนพอล่องลอยไปในกระแสเลือดเนี่ยก็จะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่า lipoprotein lipase นะคะหรือ LPL นะคะมาย่อยสลายเขาก็จะกลายเหลือเป็นตัวที่เป็น chylomicron remnant นะคะ ซึ่ง ตัว chylomicron remnant ก็ยังเป็น triglyceride rich อยู่นะคะ คราวนี้ตัวไลโปโปรตีนตัวต่อมาก็จะเป็นตัวที่เป็น VLDL นะคะ ซึ่ง VLDL เนี่ยถ้าสมมติว่าดูส่วนประกอบแล้วเนี่ยก็ยังคงเป็น triglyceride rich นะคะ แต่ว่าตัวที่เป็น marker ของเขาจะเป็น ApoB100 นะคะ คราวนี้พอตัว VLDL เนี่ยถูก LPL ย่อยสลายไปก็จะเป็นลักษณะของ IDL หรือ VLDL remnant ซึ่งถ้าสมมติดูลักษณะส่วนประกอบของ IDL เนี่ยจะมีตัวที่เป็นคอเลสเตอรอลกับตัวที่เป็นไตรกลีเซอไรด์เนี่ยอยู่ในปริมาณสัดส่วนพอๆกันนะคะ แล้วก็ตัวที่ต่อมานะคะไลโปโปรตีนก็จะเป็นตัวที่เป็น LDL นะคะ ถ้าสมมติดูส่วนประกอบของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคอเลสเตอรอลเป็นหลัก ตัว marker ที่สำคัญของ LDL ก็คือจะเป็น ApoB100 นะคะ แล้วก็อีกตัวที่สำคัญก็คือเป็น lipoprotein little a จะสังเกตว่าลักษณะเขาจะคล้ายๆตัวที่เป็น LDL ค่ะ แต่ว่าจะมีตัวที่เป็น marker เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็น apoprotein little a นะคะ เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวที่มีขนาดเล็กที่สุด มีความหนาแน่นมากที่สุดก็คือจะเป็น HDL หรือเราก็รู้จักกันในลักษณะที่เป็นไขมันตัวดีนะคะ ตัวที่เป็น marker ของเขาที่บ่งบอกว่าไลโปโปรตีนตัวนี้เป็นHDL ก็คือจะเป็น ApoA1 นะคะ คราวนี้เนี่ย pathway ที่สำคัญนะคะของ lipid metabolism ของในร่างกายเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 pathway นะคะ อันแรกก็คือเป็น exogenous pathway อันที่ 2 ก็เป็น endogenous pathway และอันสุดท้ายก็คือเป็น reverse cholesterol transport pathway นะคะ มาดูอันแรกกันก่อนนะคะ ลักษณะที่เป็น exogenous pathway exogenous pathway แสดงว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เรารับมาจากภายนอกนะคะ ก็คือหลังจากที่เรารับประทานอาหารเข้าไปอะค่ะ อาหารพวกไขมันก็จะมีการย่อยสลายออกมานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้เป็นพวกคอเลสเตอรอลเป็นพวกแบบ free fatty acid ต่างๆ ซึ่งจะถูกดูดซึมนะคะบริเวณที่เป็น enterocyte นะคะหลังจากนั้นเนี่ยตัวที่เป็น enterocyte เนี่ยก็จะมีการสร้างตัวที่เป็นไคโลไมครอนออกมานะคะ ซึ่งเมื่อกี้ที่บอกไปไคโลไมครอนที่สร้างออกมาเนี่ยตัวที่เป็น marker ของเขาก็คือเป็น ApoB48 นะคะ หลังจากนั้นที่พอสร้างออกมาปุ๊บเนี่ยตัวไคโลไมครอนก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่ lymphatic system แล้วก็หลังจากนั้นก็คือถูกถ่ายทอดสู่ที่เป็น blood stream นะคะมาอยู่ใน blood circulation หลังจากที่พอไคโลไมครอนเข้ามาสู่ใน blood circulation เนี่ยพอเขาล่องลอยไปก็จะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่า lipoprotein lipase นะคะหรือ LPL ย่อยให้กลายเป็น chylomicron remnant หลังจากนั้นเนี่ย chylomicron remnant ก็จะถูกนำเข้าไปในตับนะคะแล้วก็ย่อยสลายต่อไป อันนี้ถือว่าสิ้นสุด pathway ที่เป็น exogenous pathway คราวนี้ pathway ที่เป็น endogenous pathway เป็นยังไงนะคะ ก็คือเกิดจากการที่สร้างออกมาจากในตับอะค่ะ ก็จากตับเนี่ยก็จะสร้างเป็นตัวที่เป็น VLDL ออกมาเนาะ VLDL marker ของเขาที่บอกก็คือเป็น ApoB 100 นะคะ คราวนี้พอ VLDL พอหลั่งออกมาอยู่ในกระแสเลือดปุ๊บก็จะมีเอนไซม์ที่ชื่อ lipoprotein lipase ตัวเดิม มาย่อยสลายเขาให้กลายเป็น IDL หรือว่าเป็น VLDL remnant นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวที่เป็น IDL ก็จะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่า hepatic lipase เนาะมาเปลี่ยนเป็น LDL เนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็คืออาจจะเอา LDL เนี่ยกลับเข้าไปสลายภายในเซลล์ตับ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น endogenous pathway นะคะ คราวนี้มาถึงส่วนสุดท้ายนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวกับยาที่เราจะพูดกันนะในวันนี้นะคะ ก็คือเป็น pathway ที่เรียกว่า reverse transport pathway ก็คือเป็นกลไกที่ร่างกายเนี่ยนำคอเลสเตอรอลจาก peripheral tissue เนี่ยกลับเข้าไปสู่ในเซลล์ตับนะคะ โดยผ่านอะไรบ้างเนาะ อันแรกก็คือบริเวณที่เป็นเซลล์ตับ หรือว่าเป็นบริเวณ intestine เนี่ยจะมีการสร้างตัวที่เป็น ApoA1 ออกมานะคะ แล้วก็หลังจากที่สร้างออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เป็น ApoA1 particle หลังจากนั้นเขาก็จะมีการ uptake ตัวที่เป็นคอเลสเตอรอลต่างๆเนี่ยจากตัวที่เป็น peripheral tissue หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นตัวที่เรียกว่าเป็น nascent HDL ซึ่งจะมีลักษณะค่อนข้างที่จะบางๆแบนๆนะคะ พอตัวที่เป็น nascent HDL เนี่ยล่องลอยผ่านไปเขาก็จะมีการรับ ลักษณะของคอเลสเตอรอลจาก peripheral tissue เข้ามาเรื่อยๆ หลังจากที่พอเขารับเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะใส่อาศัยเอนไซม์ที่ชื่อว่า LCAT หรือชื่อเต็มๆก็คือเป็น lecithin cholesterol acyl transferase นะคะ ก็คือทำให้ตัวที่เป็นคอเลสเตอรอลกลายเป็นคอเลสเตอรอลเอสเตอร์แล้วก็ใส่เข้าไปตรงบริเวณแกนกลางของตัว HDL ทำให้ HDL พอล่องลอยไปเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นเรื่อยๆนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยตัว HDL พอล่องลอยไปเนี่ยด้วยความที่เขามีคอเลสเตอรอลเยอะๆเขาสามารถที่จะมีการส่งผ่านแลกกับไตรกลีเซอไรด์กับคอเลสเตอรอลกับตัวที่เป็น triglyceride rich lipoprotein ก็คือพวก VLDL พวกแบบ LDL ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอแลกเนี่ยตอนที่ขั้นตอนในการแลกคอเลสเตอรอลกับตัวที่เป็นไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเขาจะใส่เอนไซม์ที่ชื่อว่า CETP ซึ่งย่อมาจาก cholesterol ester transfer protein นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอ รับผ่านกันเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยตัว HDL ก็ถูกนำมาเอาเข้าตับผ่านตัว receptor ที่เป็น scavenger receptor class B type 1 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลไกทั้งหมดของ lipid metabolism ในร่างกายนะคะ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญนะปัจจุบันเวลาที่เรารักษาดูแลผู้ป่วยที่เป็นเรื่องไขมันในเลือดสูง เราก็พยายามที่จะ กำจัดตัวที่เป็น atherogenic lipoprotein ซึ่งเรารู้แล้วณปัจจุบันน่ะข้อมูลว่าถ้าสมมติเราสามารถที่จะลด LDL ได้เนี่ยสามารถที่จะ decrease CV event ได้ แต่ว่าสิ่งที่ก็ยังเถียงอยู่ว่าแล้วการที่เราลดพวก triglyceride rich lipoprotein หรือว่า lipoprotein little a เนี่ยมันยังสามารถที่จะลด CV event หรือเปล่าก็ต้องอาศัยการศึกษาต่อไปอนาคตนะคะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย lipid lowering agent เนี่ยมีมากมายนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ตาม pathway ต่างๆของไขมัน lipid metabolism นะคะ ซึ่งแต่วันนี้ที่เราจะเน้นก็จะเน้นตัวเดียวนะคะ ก็คือเป็น CETP inhibitor นะคะ อย่างที่บอก CETP inhibitor นะคะ ก็คือไปยับยั้งเอนไซม์ที่ชื่อ CETP ซึ่งเป็นตัวเนี่ยที่แลกเปลี่ยนคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์นะคะ ระหว่าง HDL กับตัวที่เป็นVLDL หรือว่า LDL นะคะ คราวนี้เนี่ยพอตัว CETP inhibitor ทำงานปุ๊บ หลักๆ ก็คือเขาสามารถที่จะเพิ่มระดับของ HDL ได้ แล้วก็ไปลดตัวที่เป็น non HDL นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก LDL หรือว่าไตรกลีเซอไรด์ต่างๆนะคะ คราวนี้พอมันมีการลดลงของ LDL ปุ๊บนะคะทำให้ hepatic cholesterol ใน hepatic cholesterol เนี่ยลดน้อยลงทำให้ hepatic ของเราเนี่ยก็พยายามสร้าง increase LDL receptor ขึ้นบริเวณผิวเซลล์ของ hepatocyte เพิ่มมากขึ้น แล้วก็พยายาม uptake เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ uptake LDL เข้าไปในเซลล์ตับมากขึ้นทำให้ plasma LDL ลดลงนะคะ คราวนี้ยาในกลุ่มที่เป็น CETP inhibitor ก่อนหน้านี้จริงๆ แล้วมันมีออกมาหลายตัวเลยค่ะ ซึ่งก็ถ้าสมมติไล่จากประวัติทั้งหมดก็จะเริ่มต้นจากตัวที่เป็น tolcetabib นะคะ มาเป็นตัวที่เป็น dalcetabib evacetrapib แล้วก็เป็น anacetrapib ซึ่งแล้วผลสุดท้ายแต่ว่าทุกตัวเนี่ยเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้ดูนะ ก็คือผลสุดท้ายก็คือจะ terminate ไปจนหมด จะเหลือเป็นแค่ตัวสุดท้ายซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นความหวังใหม่ของตัวยากลุ่มที่เป็น CETP inhibitor หรือเปล่าก็คือเป็น obicetrapib นะคะคราวนี้ clinical trial ทั้งหมดที่ผ่านมาของยาในกลุ่มที่เป็น CETP inhibitor ว่ายังไงบ้างนะคะ อันแรกก็จะพูดถึงตัวยาที่เป็น tolcetrapib ซึ่งออกมาตัวแรกเนาะ clinical trial ของเขาก็จะชื่อเป็น Illuminate นะคะ ซึ่งทำการศึกษาในคนไข้เนี่ยประมาณ 15,000 คนนะคะ ที่มีเป็น high CV risk นะคะ ผลการศึกษาจากตัวที่เป็น Illuminate เนี่ยพบว่า คนไข้ที่ได้รับ CETP inhibitor เนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม HDL ได้ประมาณ 72%แล้วก็ลด LDL ลงได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่พบนะคะoutcome จากตัวที่เป็นในกลุ่มที่ได้ tolcetrapib เนี่ยพบว่าสามารถจะเพิ่ม CV event เกิดขึ้นนะคะ เกิดจากการที่คนไข้เนี่ยมี บัตร systolic blood pressure ที่เพิ่มมากขึ้น มีลักษณะที่เป็น hyperaldosteronism และมี electrolyte imbalance ทำให้ตัวยาที่เป็น torcetrapib เนี่ย terminate ไป คราวนี้ก็มาถึงตัวยาตัวที่ 2 ในกลุ่ม CETP inhibitor นะคะ ก็คือเป็น dalcetrapib Clinical trial ของเขาก็คือจะชื่อตัวที่เป็น DAWN Outcome นะคะ ซึ่งทำการศึกษาในคนไข้ประมาณ 15,000 คนนะคะ ก็เป็นคนไข้ที่เป็น post ACS นะคะ ผลการศึกษาจาก dalcetrapib เนี่ยพบว่าในกลุ่มคนไข้ที่ได้รับ dalcetrapib เนี่ยได้HDL เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 30%แต่ว่า LDL อ่ะดูไม่ได้ผล แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ outcome CV event ดูเหมือนไม่ได้ลดนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีการเพิ่มขึ้นของ systolic blood pressure เล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลสุดท้าย dalcetrapib ก็ terminate ไปนะคะ มาถึงตัวที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า evacetrapib นะคะ evacetrapib ก็จะมีชื่อ clinical trial ของเขาก็คือเป็น accelerate trial นะคะทำการศึกษาในคนไข้ประมาณ 12,000 คนที่เป็น high risk นะคะของCVD นะคะ ก็ผลการศึกษาจากตัวที่เป็น accelerate เนี่ยพบว่า คนไข้ที่ได้รับตัวยาที่เป็น evacetrapib เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นของ HDL ประมาณ 133%นะคะ แล้วก็มีการลดลงของ LDL นะคะ แต่พบว่า CV event เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มมามันไม่ได้ลดน้อยลง แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นของ systolic blood pressure ประมาณ 1.2 มิลลิเมตรประหลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยผลสุดท้ายเนี่ยตัวยาที่เป็น evacetrapib ก็ terminate ไป มาถึงตัวยาตัวที่ 4 นะของกลุ่มก็คือเป็น anacetrapib Anacetrapib เนี่ยจะมีตัวที่เป็น CV ของเขาก็คือเป็นตัวที่เป็น review study นะ review study เนี่ยทำการศึกษาในคนไข้ที่เป็นhigh CV risk เหมือนกันประมาณ 30,000 กว่าคน ผลการศึกษาพบว่าดูเหมือนจะสามารถเพิ่ม HDL ได้ประมาณ 104%แล้วก็ลด LDL ได้ลงประมาณ 17%นะคะ ดูเหมือนว่าการศึกษาของ review study เนี่ยจะสามารถที่จะลดการเกิด major adverse event เนี่ยลงได้ในช่วงที่เป็น clinical trial เนี่ยลดลงได้ประมาณ 9%แล้วก็ในช่วงที่ follow up ออกไปลดลงได้ประมาณ 20%เพราะฉะนั้นน่ะเฉลี่ยและโดยรวมของตัวยา anacetrapib เนี่ยดูเหมือนว่าจะสามารถลดการเกิด major coronary event เนี่ยลดลงได้ประมาณ 12%แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ตามมาก็คือ anacetrapib เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะมี long half life นะคะ long half life eliminate half life เนี่ยค่อนข้างข้างนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คนไข้ที่ได้รับยาตัวนี้ไปจากการศึกษาประมาณ 76 สัปดาห์เนี่ยพบว่าระดับ concentration ของ anacetrapib ยังสามารถ detect ได้หลังจากระยะเวลาผ่านไปประมาณ 2-4 ปี เพราะว่าแล้วก็ยาตัวนี้มันก็ไปสะสมใน adipose tissue ทำให้ผลสุดท้าย anacetrapib ก็เลยถูก terminate ออกไป จนมาถึงตัวสุดท้ายนะปัจจุบันนะคะว่ามันจะเป็นความหวังหรือเปล่าของตัวยาที่เป็น obicetrapib นะคะก็ตัว obicetrapib เนี่ยก็คือเขาบอกว่ารู้แล้วเนี่ยสามารถที่จะไปยับยั้ง CETP เอนไซม์เนี่ยได้ดีกว่านะคะ แล้วก็สามารถจะมี efficacy ที่ดีในการที่จะลด LDL นะคะมากกว่าตัวที่เป็น anacetrapib แล้วก็ evacetrapib รวมถึงเป็น less lipophilic นะคะ คราวนี้ข้อมูลการศึกษาสำหรับตัวยาที่เป็น obicetrapib ก็จะแบ่งเป็นทั้งที่เป็นเฟส2แล้วก็เฟส3นะคะเฟส2ก็คือจะเป็นการศึกษาจากตัวที่เรียกว่า ROSE study เนาะ ROSE ก็จะแบ่งเป็นROSE ธรรม ROSE study ธรรมดากับ ROSE 2 study นะคะ ROSE study ธรรมดาก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบของตัวที่เป็น obicetrapib ขนาด 5 มิลลิกรัมกับ 10 มิลลิกรัมนะคะ ก็คือพบว่าในกลุ่มที่ได้รับตัวที่เป็น obicetrapib เนี่ยสามารถที่จะลดLDL ลงได้ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะลด apoprotein เนี่ยลงได้ประมาณ 24-30%แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม HDL ได้ประมาณ 135 ถึง 100 65%ส่วนถ้าเป็น ROSE 2เนี่ยก็คือเป็นการ combination สำหรับตัวยาที่เป็น obicetrapib นะคะ ร่วมกับ ezetimibe แล้วก็เปรียบเทียบกับการที่ได้รับตัวที่เป็น obicetrapib เนี่ย 10 มิลลิกรัมตัวเดียวๆ ก็จะพบว่าการให้ combination obicetrapib กับ ezetimibe เนี่ยสามารถที่จะลด LDL ลงได้ประมาณ 63%สามารถที่จะลด ApoB เนี่ยลงได้ประมาณ 34%และสามารถที่จะเพิ่ม HDL เนี่ยได้ประมาณ 136%นะคะ จากเฟส2ก็ต่อมาถึงเป็นที่เป็นเฟส3ของตัวยาที่เป็น obicetrapib นะคะ ก็จะมีทั้งหมดเนี่ยก็คือประมาณ 4 trial นะคะ คราวนี้มาถูอันแรกก่อนถ้าสมมติเป็นกลุ่มแรกที่เป็นการเปรียบเทียบโดยใช้ตัวยาที่เป็น obicetrapib 10 มิลลิกรัมเปรียบเทียบกับ placebo ก็จะมีทั้งหมด 3 clinical trial นะคะ ก็จะเป็น PREVAIL นะคะ เป็น Brooklyn แล้วก็เป็น BROADWAY ส่วนถ้าสมมติเป็นการเปรียบเทียบ obicetrapib กับ ezetimibe นะคะ ก็จะเป็น TANDEM trial มาดูแต่ละ trial กันก่อนนะคะ คราวนี้ตัวที่เป็น BROADWAY กับ Brooklyn นะคะ ขยายให้ดูนิดนึงก็คือทำการศึกษาในคนไข้ที่อายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป แล้วมี eGFR ที่มากกว่า 30 cc per min นะคะ มาดูอันแรกก่อน Brooklyn trial เนาะ Brooklyn เนี่ยก็คือทำการศึกษาในคนไข้ที่เป็น heterozygous familial hypercholesterolemia ซึ่งมีระดับ LDL เนี่ยคือได้ statin แล้วก็ยังมีระดับของ LDL ที่มากกว่า 70 มิลลิกรัม per deciliter ขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นก็แบ่งคนไข้ออกเป็น 2 arm arm แรกก็คือได้เป็น obicetrapib 10 มิลลิกรัม อีก arm ได้เป็น placebo primary endpoint ที่ต้องการที่จะดูก็คือมีการลดลงของ LDL ที่ระยะเวลา 84 วันหรือ 12 สัปดาห์มากน้อยแค่ไหน ส่วน secondary outcome ก็คือจะมีการเปลี่ยนดูการเปลี่ยนแปลงของ LDL ที่ระยะเวลา 365 วันนะคะ หรือว่า 1 ปีนะคะ ส่วนถ้าเป็น BROADWAY นะคะ BROADWAY ก็คือทำในคนไข้ที่เป็น ASCVD นะคะ บวกลบจะมีประวัติ heterozygous familial hypercholesterolemia หรือเปล่านะคะ แล้วก็มาดูระดับของ LDL LDL ก็คือถ้าสมมติว่าอยู่ในช่วงประมาณ 55-100 จะต้องบวกกับ risk enhancer อย่างน้อย 1 ข้อ หรือว่าถ้ามี LDL มากกว่า 100 ก็เอาเข้ามาได้เลย แบ่งคนไข้เป็น 2 arm arm หนึ่งได้เป็น obicetrapib 10 มิลลิกรัม และอีกอันหนึ่งก็เป็น placebo เช่นเดียวกันค่ะ primary endpoint ต้องการจะดูก็คือการลดลงของ LDL ที่ระยะเวลาที่ 12 สัปดาห์หรือ 84 วันนะคะ ส่วน secondary endpoint ก็ดูที่ 365 วันนะคะ ผลการศึกษานะคะจากตัวที่เป็น BROADWAY แล้วก็ Brooklyn นะคะ ตัวสไลด์อาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะ ก็คือพบว่าอายุเฉลี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่าในจากเป็น ตัวที่เป็น BROADWAY เนี่ยอายุเฉลี่ยประมาณ 65 ปี ถ้าเป็น Brooklyn อายุเฉลี่ยประมาณ 56 ปีนะคะ แล้วก็คนไข้เนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นมีประวัติของเป็น ASCVD นะ เป็น coronary heart disease เนี่ยประมาณ 66%ใน BROADWAY นะคะ แล้วก็ประมาณสัก 30%ในตัวที่เป็น Brooklyn แล้วก็เป็นลักษณะของตัวที่เป็น cerebrovascular disease เนี่ยใน BROADWAY ประมาณเกือบเกือบ20%แล้วก็ใน Brooklyn เนี่ยประมาณสัก 4%นะคะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าดู lipid lowering agent ที่ได้มาจากการศึกษาทั้ง 2 อันก็โดยส่วนใหญ่ประมาณสัก 90%เนี่ยคนไข้ได้statin มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็บวกลบกันแล้วก็ได้รับตัวที่เป็น ezetimibe เนี่ยมาแล้วถ้าสมมติไปใน BROADWAY ก็ประมาณสัก 25%แล้วก็ใน Brooklyn ก็คือประมาณสัก 50%นะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ LDL ที่ยังสูงอยู่ ถ้าจะเป็นจาก BROADWAY เนี่ย LDL คนไข้จะอยู่ประมาณ 98 มิลลิกรัม per deciliter นะ ส่วนถ้าสมมติไปใน Brooklyn เนี่ยก็คือจะเฉลี่ยประมาณสัก 122 123 นะ ผลการศึกษานะคะ primary endpoint กับ secondary endpoint จาก Brooklyn ว่ายังไงนะคะ พบว่าถ้า primary endpoint ก็คือการลดลงของ LDL นะคะ ที่ 12 สัปดาห์นะคะ ก็จะพบว่าในกลุ่มคนไข้ที่ได้รับ obicetrapib เนี่ยสามารถมีการลดลงของตัว LDL เนี่ยประมาณ 36.3%แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็น secondary outcome ก็คือที่ 365 วันเนี่ยลดลงประมาณ 41.5%นะคะ โดยที่ side effect เนี่ยของในกลุ่มที่ได้ obicetrapib เนี่ยไม่ได้แตกต่างกับในกลุ่ม placebo นะคะ ส่วนถ้าเป็นผลจากตัวที่เป็น BROADWAY study ก็จะพบเช่นเดียวกันว่าในกลุ่มคนไข้ที่ได้รับ obicetrapib เนี่ยสามารถที่จะมี percent change ของ LDL ที่ลดลงเนี่ยเฉลี่ยประมาณสัก 30%นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็น absolute level ที่ลงมาก็คือประมาณสัก 40 มิลลิกรัม per 40 มิลลิกรัม per deciliter นะคะ โดยที่ ถ้าดูเนี่ยสามารถที่จะลดทั้งตัวที่เป็น LDL ลงได้นะคะ ลดตัวที่เป็น ApoB อะไร apolipoprotein B ได้ ลด non HDL ได้และเพิ่ม HDL นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นี่คือ side effect ต่างๆ ของคนไข้ที่ได้ obicetrapib ที่เรากลัวๆกันเนาะก็คือดูเหมือนจะไม่ได้แตกต่างกับ placebo โดยเฉพาะการเกิดพวก hypertension หรือว่าการเกิดที่adverse cardiovascular event ต่างๆเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะจากในคนไข้ที่รับตัวยาที่เป็น obicetrapib นะคะ คราวนี้มาถึงตัวที่เป็น combination เนาะ TANDEM trial เนาะก็คือเป็นการเปรียบเทียบในคนไข้ที่รับเป็น obicetrapib นะคะ คู่กับ ezetimibe เป็นลักษณะเป็น fixed dose combination แบ่งคนไข้เป็น 3 arm เทียบกัน4 arm เทียบกันนะคะ ก็คือเป็น obicetrapib 10 มิลลิกรัมบวก ezetimibe 10 มิลลิกรัม หรือให้เป็น obicetrapib เป็น monotherapy ezetimibe เป็น monotherapy หรือเป็น placebo นะคะ ติดตาม primary endpoint คือต้องการเปลี่ยนแปลงของ LDL ที่ 84 วันนะคะBaseline characteristic นะคะจาก TANDEM เนี่ยก็คือโดยรวมเนี่ยเฉลี่ยแล้วคนไข้ก็อายุนะคะ เฉลี่ยประมาณสัก 68 ปีนะคะ แล้วก็ baseline characteristics อื่นๆเนี่ยพอๆกันนะคะ คราวนี้เนี่ยผลการศึกษาจาก TANDEM Study พบว่าในการที่ได้รับ combination ของตัวยา obicetrapib กับตัวที่เป็น ezetimibe เนี่ยสามารถที่จะลดนะคะ LDL ลงมาได้ดีที่สุดก็คือลดลงมาประมาณ 48%นะคะ แล้วก็เมื่อดูการเปลี่ยนแปลงของ LDL over time เนี่ยก็คือในกลุ่มที่ได้รับเป็น obicetrapib ร่วมกับ ezetimibe เนี่ยสามารถที่จะมีการลดของ LDL over time ที่ดีกว่าในกลุ่มอื่นๆนะคะ นอกจากนั้นก็มีการลดลงของตัวที่เป็น non HDL apo lipoprotein B ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยพอดูลักษณะที่เป็น intention to treat population นะคะ ในกลุ่มที่ได้รับตัวยาที่เป็น obicetrapib คู่กับ ezetimibe เนี่ยสามารถที่จะลดลงนะคะ เทียบกับ placebo ลดลงได้ประมาณ 48.6%นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็น obicetrapib ตัวเดียวๆนะคะ เทียบกับ placebo เนี่ยลดลงได้ประมาณ 31.9%นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากตัวที่เป็น TANDEM study เนี่ยก็บ่งบอกได้ว่าการที่ให้ combination ของตัวยาที่เป็น obicetrapib คู่กับ ezetimibe เนี่ยมันมี benefit ที่ดี สามารถที่จะลด LDL ได้ non HDL ได้ แล้วก็ apo lipoprotein B ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็คือ side effect ต่างๆ ที่เรากลัวกันในการที่พบใน CETP inhibitor ตัวอื่นๆก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้แตกต่างกัน hypertension หรือว่าพวก electrolyte imbalance ต่างๆ ดูไม่ได้แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวยาที่เป็น obicetrapib นะปัจจุบันเนี่ยโดยรวมก็สิ่งที่ดีก็คือสรุปแล้วเนี่ยโดสที่เป็น 10 มิลลิกรัมของเขาเนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม HDL สูงสุดเนี่ยได้ถึง 165%สามารถที่จะลด lipoprotein little a ลงได้เนี่ยประมาณ 56%เนาะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือณปัจจุบันเรารู้แล้วว่าตัวที่เป็น lipoprotein little a จริงๆ มันก็จะมียานะปัจจุบันอยู่ไม่กี่กลุ่มที่สามารถลดได้เนาะก็จะมี 1 CETP inhibitor อาจจะลดได้ inclisiran ลดได้ PCSK9 ลดได้นะคะแต่ว่ากลุ่มอื่นๆอาจจะยังไม่ได้ชัดniacin ก็ลดได้ แต่อันอื่นอาจจะไม่ชัดเจนเนาะนอกจากนี้เนี่ยตัวยา obicetrapib สามารถที่จะลดไตรกลีเซอไรด์ได้ ลด LDL ได้ ลด apo lipoprotein B ได้ แล้วก็ลด non HDL ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจาก mechanism นะประสิทธิภาพในการที่จะลด LDL cholesterol apo lipoprotein B non HDL แล้วสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือ CVOT trial ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวยาที่เป็น obicetrapib เขามีนะคะ แต่ว่ายังเป็น ongoing trial อยู่ก็คือตัวที่เป็น PREVAIL study นะคะ คราวนี้เพราะฉะนั้นสรุปในวันนี้ที่พูดมาทั้งหมดนะคะสำหรับตัวยานะคะเป็นยังไงก็คือพูดถึงตัวที่เป็นเน้นตัว obicetrapib นะซึ่งเหมือนจะเป็น rebirth อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าของตัวที่เป็น CETP inhibitor เราต้องตามต่อไป ข้อมูลที่สำคัญของตัวยา obicetrapib นะคะจากข้อมูลทั้งหมด Brooklyn BROADWAY หรือ TANDEM ดูเหมือนจะมี benefit ที่ดีในการที่จะลด LDL แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถามว่าตัวยา obicetrapib จะเป็น Is there a light at the end of the tunnel หรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคงต้องรอดูที่เป็น CVOT trial ของเขานะคะ PREVAIL study ซึ่งน่าจะเก็บข้อมูลทั้งหมดในปีครบเนี่ยในปี 2026 แล้วก็มาติดตามกันดูว่าผลสุดท้ายเนี่ย obicetrapib เนี่ยเราหลังจากที่ให้ไปแล้วลด LDL ลดทุกอย่างได้ดีเนี่ยจะสามารถเพิ่ม CV ลดการเกิด CV outcome ต่างๆ ได้หรือเปล่านะคะ ในส่วนตัวเองของวันนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ